บทเรียนออนไลน์ วิชา วิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กิจกรรม เปรียบเทียบ ลักษณะพืชบกและพืชน้ำ โดยคุณครูจิรัชยา ประบุญมี
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน มาพบกับครูอ้อมกันอีกแล้วนะคะ กับบทเรียนออนไลน์ป.1 นะคะ นี่ก็เป็นสัปดาห์ที่ 4 กันแล้วนะคะ ที่เรามาเจอกัน วันนี้ครูอ้อมก็จะมาสอนเกี่ยวกับกิจกรรม การเปรียบเทียบลักษณะของพืชบกและพืชน้ำค่ะ
จุดประสงค์ในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ กิจกรรม เปรียบเทียบลักษณะพืชบกและพืชน้ำ เพื่อให้นักเรียนสามารถสังเกตและเปรียบเทียบลักษณะของพืชบกและพืชน้ำได้ บริเวณที่พืชอาศัยอยู่จะแตกต่างกัน จึงทำให้พืชมีการปรับตัวในการดำรงชีวิตอยู่ได้ ไม่ว่าจะบนบกหรือในน้ำนะคะ ซึ่งในวันนี้จะมาเรียนลักษณะของพืชบกและพืชน้ำ ถ้าใช้แหล่งที่อยู่อาศัยเป็นเกณฑ์ จะแบ่งได้2กลุ่ม คือพืชบกและพืชน้ำนั่นเองค่ะ
แต่ก่อนที่นักเรียนจะไปเรียนเกี่ยวกับพืชบกและพืชน้ำ มันคืออะไรและมีความแตกต่างกันอย่างไร เรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่า จากบทเรียนออนไลน์ที่ผ่านมา เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปบ้างแล้ว ใช่แล้วค่ะ เราก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องของพืช ส่วนต่างๆของพืช และหน้าที่ของพืชนั่นเองค่ะ
พืช คือสิ่งมีชีวิตที่มีการเจริญเติบโต เช่นเดียวกับมนุษย์และสัตว์ มีประโยชน์สำหรับมนุษย์มาก เพราะเป็นทั้งอาหารและยารักษาโรคของมนุษย์ ให้แก๊สออกซิเจนสำหรับหายใจของมนุษย์และสัตว์นะคะ
ซึ่งพืชแต่ละท้องถิ่นจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ตามสภาพของดิน ภูมิศาสตร์ และสภาพแวดล้อมกันนะคะจำได้แล้วใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ วันนี้เราไปเรียนรู้กันนะคะว่า พืชบกและพืชน้ำต่างกันอย่างไร แต่ก่อนไปเรียนรู้ครูอ้อมก็มีคำถามก่อนนะคะคำถามก่อนเรียนสำหรับวันนี้ให้เด็กๆสังเกตรูปภาพ2รูปภาพนะคะ ว่าแตกต่างกันอย่างไรค่ะ
คำถามก่อนเรียน พืชทั้งสองภาพแตกต่างกันอย่างไร เรามาดูภาพแรกกันก่อนนะคะ ภาพแรกเป็นภาพของต้นกล้วย ซึ่งเด็กๆเคยเห็นกันอยู่แล้วนะคะ อีกภาพหนึ่งอาจจะไม่เคยเห็นกันนะคะ ต้นนี้เรียกว่า ต้นแหนค่ะ เด็กๆสะกดตามครูอ้อมได้เลยนะคะ หอนอแอแหนค่ะ
คำถามของครูอ้อมก็คือ ต้นกล้วยกับต้นแหนมีความแตกต่างกันอย่างไร ลองคิดดูสิคะ ได้คำตอบกันหรือยังเอ่ยครูอ้อมคิดว่าเด็กๆคงได้คำตอบกันแล้วนะคะ ต้นกล้วย ถ้าเด็กๆสังเกตเห็นจากรูปนะคะ ต้นกล้วยจะมีการเจริญเติบโตอยู่บนบก แต่ถ้าต้นแหนจะเจริญเติบโตอยู่ในน้ำใช่ไหมล่ะคะ นี่ก็คือข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดเลย ระหว่างต้นกล้วยกับต้นแหนค่ะ
ต่อไปเรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ นั่นก็คือ พืชบก คือพืชที่มีการเจริญเติบโตบนพื้นดิน แสดงว่าพืชชนิดใดก็ตามที่เจริญเติบโตบนพื้นดิน จะถือว่าเป็นพืชบกทั้งสิ้นนะคะ ลักษณะของลำต้นก็จะแข็งแรง มีรากหยั่งลึกลงในดินเพื่อยึดลำต้นและดูดแร่ธาตุค่ะ ตัวอย่างนะคะ นั่นก็คือ ต้นมะยมค่ะ เด็กๆอ่านตามครูอ้อมเลยนะคะ มอะมะ ยอโอมอยม มะยม ตัวอย่างพืชบกชนิดต่อไป นั่นก็คือ มะม่วง อ่านตามครูอ้อมเลยนะคะ มอะมะ มออัววอมวงไม่เอกม่วง มะม่วง และรูปถัดไปก็คือ มะพร้าว สะกดตามครูอ้อมเลยนะคะ มอะมะ พอรออาวอพราวไม่โท พร้าว มะพร้าวค่ะ ต่อไปก็จะเป็นพืชบกที่เป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมนะคะ นั่นก็คือ กุหลาบ เด็กๆสะกดตามครูอ้อมและอ่านตามครูอ้อมเลยนะคะกออุกุ หอลออาบอ ลาบ กุหลาบค่ะ และอีกต้นหนึ่งนะคะ นั่นก็คือต้นมะลิค่ะ เด็กๆอ่านตามครูอ้อมเลยนะคะ มอะมะ ลออิลิ มะลิค่ะ พืชน้ำเป็นพืชที่อาศัยอยู่ในน้ำและเจริญเติบโตในน้ำ ลักษณะของลำต้นจะมีน้ำหนักเบา อวบ พอง ลอยน้ำได้ และใบของพืชบางชนิดจะอวบพอง เพื่อช่วยให้ลอยน้ำได้นั่นเองค่ะ ตัวอย่างของพืชน้ำนะคะ นั่นก็คือ ผักกระเฉด เด็กๆสะกดและอ่านตามครูอ้อมเลยนะคะผออะกอผัก กรออะกะชอเอดอเฉด ผักกระเฉดค่ะ
ต่อไปต้นนี้นะคะไม่ใช่ต้นแหนนะคะ นี่ก็คือต้นจอกนั่นเองค่ะ และรูปต่อไปเมื่อกี้เราเห็นกันแล้ว แล้วบอกครูอ้อมสิคะว่าต้นอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะเด็กๆที่จำได้ต้นแหนนั่นเองค่ะ
พืชน้ำต้นต่อไปก็คือ ต้นบัว เด็กๆสะกดและอ่านตามครูอ้อมนะคะ บออัว บัว และอีกต้นหนึ่งนะคะ เห็นปลาชัดเจนเลย แสดงว่าอยู่ในน้ำแน่นอนเลยนะคะ เราเรียกว่า ต้นสาหร่าย เด็กๆสะกดและอ่านตามครูอ้อมเลยนะคะสออาสา หอรออายอหลายไม่เอกราย สาหร่ายค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆพอเข้าใจและเปรียบเทียบลักษณะของพืชบกพืชน้ำกันได้ใช่ไหมล่ะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอจะรู้จักพืชบกและพืชน้ำกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ต่อไปเรามาเล่นเกมจัดกลุ่มพืชกันนะคะ ให้เด็กๆจัดกลุ่มโดยใช้เกณฑ์แหล่งที่อยู่อาศัยเป็นเกณฑ์ค่ะ
จากนั้นเด็กๆสังเกตภาพพืช 10 ภาพและให้เด็กๆจัดกลุ่มว่าภาพใดมีแหล่งที่อยู่อาศัยอยู่บนบกและภาพใดมีแหล่งอาศัยอยู่ในน้ำค่ะ เรามาดูภาพพืชทั้ง 10 ภาพกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง ภาพที่ 1 คือต้นบัว ภาพที่ 2 คือต้นลิ้นจี่ ภาพที่ 3 คือต้นมะเขือเทศ ภาพที่ 4 คือต้นผักตบชวา ภาพที่ 5 คือต้นชบา ภาพที่ 6 คือต้นจอก ภาพที่ 7 คือต้นแหน ภาพที่ 8 คือต้นส้มโอ ภาพที่ 9 คือต้นสาหร่าย และภาพที่ 10 คือต้นทิวลิปค่ะ เด็กๆลองสังเกตภาพทั้ง 10 ภาพดูนะคะว่า ภาพใดบ้างเป็นพืชบก และภาพใดบ้างเป็นพืชน้ำค่ะ
ฝั่งซ้ายมือคือพืชบกนะคะ เด็กๆคิดว่าหมายเลขใด ภาพใด น่าจะจัดกลุ่มพืชบกค่ะ เฉลยนะคะ นั่นก็คือ หมายเลข 2 ต้นลิ้นจี่ หมายเลข 3 ต้นมะเขือเทศ หมายเลข 5 ต้นชบา หมายเลข 8 ต้นส้มโอ และหมายเลข 10 ต้นทิวลิปค่ะ และส่วนฝั่งขวามือนะคะ นั่นคือกลุ่มของพืชน้ำ เด็กๆสังเกตภาพทั้ง10ภาพแล้วนะคะ เด็กๆคิดว่าหมายเลขใดน่าจะอยู่ฝั่งพืชน้ำนะคะ เฉลยค่ะ นั่นก็คือ หมายเลข1ต้นบัว หมายเลข4ต้นผักตบชวา หมายเลข6ต้นจอก หมายเลข7ต้นแหน และหมายเลข9คือต้นสาหร่ายนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ พอจะจัดกลุ่มพืชบกและพืชน้ำโดยใช้เกณฑ์แหล่งที่อยู่อาศัยเป็นเกณฑ์กันได้ใช่ไหมล่ะคะ
ต่อไปนะคะครูอ้อมก็จะมีกิจกรรมที่สนุกสนุกให้เด็กๆทำและลองสังเกตลักษณะภายนอกของต้นพืชต่างๆกันดูนะคะ ครูอ้อมก็มีพืชอยู่3ชนิดด้วยกันนะคะ ให้เด็กๆสังเกตโดยการนำต้นพืช3ต้นนี้ไปลอยในอ่างน้ำนั่นเองค่ะ แล้วสังเกตผลว่าต้นพืชทั้ง3ต้นนี้จะจมหรือลอยค่ะ อุปกรณ์ในการทำกิจกรรมนะคะ ก็จะมี 1. ตัวอย่างพืช เช่น ผักบุ้ง บัว กระเพรา 2. นำพืชที่สังเกตไปลอยในอ่างน้ำแล้วบันทึกผลไปพร้อมกันนะคะ
เรามารู้จักพืชต้นแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือผักบุ้งค่ะ ลักษณะของต้นผักบุ้งนะคะลำต้นก็จะมีลักษณะอวบ นิ่ม แล้วก็เบานะคะ ลอยน้ำได้ค่ะ เป็นพืชน้ำนั่นเองค่ะ
เรามาเริ่มที่ต้นผักบุ้งกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูอ้อมจะลอยน้ำให้ดูเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมสังเกตนะคะ ว่าต้นผักบุ้งลอยหรือจม เป็นยังไงบ้างคะ เราเห็นแล้วใช่ไหมคะ ว่าต้นผักบุ้งจะลอยอยู่บนผิวน้ำค่ะ ลักษณะของต้นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งเมื่อใช้มือบีบที่ลำต้นจะนิ่มและเมื่อตัดดูที่ลำต้นมีรูกลวง
และนี่คือต้นบัวนะคะ บัวจะมีลักษณะลำต้นที่อวบ นิ่ม และมีรูกลวงอยู่ด้านในเป็นพืชน้ำค่ะ
ต้นต่อไปนะคะ นั่นก็คือ บัวนั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะ ว่าบัวจะจมหรือลอย ว้าว เป็นยังไงบ้างคะ บัวจะลอยอยู่บนผิวน้ำเช่นกันนะคะ ต้นบัว เมื่อใช้มือบีบที่ลำต้น จะนิ่มและเมื่อตัดลำต้นดูจะมีรูพรุนค่ะ
ต่อไปคือต้นกะเพรานะคะ ลักษณะของลำต้นกะเพราก็มีลักษณะลำต้นที่แข็งแรงไม่นิ่มนะคะ และต้นกะเพราก็เป็นพืชบกค่ะ
และต้นต่อไปคือต้นกระเพรานะคะ ต้นกระเพรา เด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะ เมื่อครูอ้อมนำไปลอยในน้ำแล้ว เด็กๆคิดว่าต้นกระเพราจะจมหรือลอยคะ เห็นไหมคะต้นกระเพราจะค่อยๆจมลงไปนะคะ ต้นกระเพราเมื่อใช้มือบีบที่ลำต้นจะมีลำต้นที่แข็งและเมื่อตัดลำต้นดูจะไม่กลวงนะคะ
จากการทำกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้เราได้คำตอบกันแล้วนะคะ งั้นเด็กๆมาบันทึกผลการทำกิจกรรมไปพร้อมๆกับครูอ้อมกันเลยนะคะ
การบันทึกผลการทำกิจกรรมเมื่อสักครู่นี้นะคะครูอ้อมก็มีพืช3ชนิดด้วยกัน นั่นก็คือ ผักบุ้ง บัว และกระเพรานะคะ เด็กๆสังเกตการทำกิจกรรมนะคะ ต้นแรกเลยนะคะ ผักบุ้ง จมหรือลอยคะ ใช่แล้วค่ะ ต้นผักบุ้งจะลอยอยู่บนผิวน้ำนะคะ และลักษณะของลำต้นก็จะกลวง นิ่ม มีรูพรุนค่ะ ต่อไปคือต้นบัวนะคะ บัวจมหรือลอยคะ ใช่แล้วค่ะ บัวก็จะลอยอยู่บนผิวน้ำเช่นเดียวกันนะคะ ลักษณะของลำต้นก็จะกลวง นิ่ม มีรูพรุนค่ะ และต่อไปคือต้นกระเพรานะคะ ต้นกระเพรา เด็กๆสังเกตดูแล้ว จมหรือลอยคะ ต้นกระเพราพอเวลาครูอ้อมวางลงไปนะคะ ลำต้นกระเพราจะค่อยๆจมลงไปนะคะ ลักษณะของลำต้นก็จะแข็งไม่มีรูกลวงนั่นเองค่ะ
จากการทำกิจกรรมสามารถสรุปความแตกต่างของพืชบกพืชน้ำได้ว่า พืชบกจะเจริญเติบโตบนพื้นดิน มีรากที่แข็งแรงที่ช่วยสำหรับยึดลำต้น และเมื่อบีบหรือจับลำต้นจะแข็งไม่กลวง ซึ่งจะช่วยให้พืชตั้งตรงได้
ส่วนพืชน้ำจะเจริญเติบโตในน้ำ มีลำต้นอวบ พอง กลวง นิ่ม บางชนิดมีใบพอง เพื่อช่วยให้ลอยน้ำได้นั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆเข้าใจ เปรียบเทียบลักษณะของพืชบกพืชน้ำแล้ว เด็กๆมาทำกิจกรรม พืชบกและพืชน้ำต่างกันอย่างไรกันนะคะ ในการทำกิจกรรม เด็กๆสามารถดาวน์โหลดใบกิจกรรมมาทำได้เลยนะคะ หากเด็กๆไม่มีเครื่องปริ้นและไม่สามารถปริ้นได้ ให้เด็กๆเขียนลงในกระดาษ A4 ได้เลยค่ะ กิจกรรมมีดังนี้ค่ะ ให้นักเรียนสังเกตพืช แต่ละชนิดว่าถ้านักเรียนจะปลูกพืช นักเรียนจะปลูกบนบกหรือในน้ำ โดยนำตัวอักษรมาเติมลงในวงกลมให้ถูกต้อง และใส่เครื่องหมายถูกลงในวงกลม ความแตกต่างของพืชบกและพืชน้ำค่ะ เด็กๆสามารถศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ได้จากใบความรู้ และลิงก์ที่ครูอ้อมแปะไว้ให้นะคะ เด็กๆ คะ ในบทเรียนออนไลน์นี้ ไม่มีการบันทึกแบบฝึกหัดในหนังสือเรียน วิชาวิทยาศาสตร์ แต่ให้เด็กๆทำใบกิจกรรม ที่คุณครูแนบไฟล์มาในบทเรียนนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืม ถ่ายรูปภาพ ใบกิจกรรม พร้อมแนบไฟล์ และส่งใบกิจกรรมมาที่แพลตฟอร์ม ภายในวันที่ 13 กรกฎาคม 64 ด้วยนะคะ
แล้ววันนี้ครูอ้อมก็ขอจบการเรียนออนไลน์ กิจกรรมเปรียบเทียบลักษณะของพืชบกพืชน้ำกันไว้เพียงแค่นี้นะคะ ในครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ